เผย 5 วิธีสุดปัง ติดจุฬาภรณ์แน่นอน 1. ต้องเอาลูกติวเข้มข้นตั้งแต่ป .3 2. ต้องพาลูกไปสอบแข่งขันทั้งปี มีรายการสสวท ทีเด็ด แอสโม สมาคมคณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ 3. นำผลการแข่งขันแต่ละสนามมาเทียบดูว่าลูกเรายังอ่อนอะไรแล้วให้ติวแบบนั้นเข้มข้น อย่าลืมนะ ลูกเราต้องติด 3% ของประเทศทุกปี 4. หมั่นทำโจทย์สสวท และสมาคมคณิตศาสตร์ทั้งคณิตและวิทยาศาสตร์แบ่งเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะทุกวัน 5. เคล็ดลับสุดท้ายคือ เน้นวิชาคณิตศาสตร์ก่อนฟิสิกส์เคมีชีวะ เพราะคะแนนเข้าจุฬาภรณ์คณิตศาสตร์มีน้ำหนักมากกว่า สนใจอยากติวเข้าจุฬาภรณ์แบบเฉพาะทางให้ติดต่อมาที่ไลน์ครูหมอน 546 แล้วมาติวจะได้ติดกันทุกคน